ครับ วันนี้วันที่28ธันวาคมพศ2564นะครับวันนี้ครับทีมงาน เทนน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยสดแมวหวนนะครับน้ำอ้อยสดอินทรีย์ น้ำอ้อยสดอินทรีย์100%นะครับ เป็นอ้อยสดที่บ่ได้ใส่ สารเคมีบ่ได้ใส่หยังปลูกธรรมชาติครับ
ใส่แต่คนเฮ็ดอยู่
ปลูกแบบใส่น้ำฟ้าน้ำฝน
เอา
แม้แต่น้ำก็บ่ได้หดครับ นี่ครับเพราะว่าเขาปลูกไว้ทำบุญทำโรงทานโดยเฉพาะเลย
เอาเก็บเอาได้ไหมบัดนี้
อัน มือนะครับวันที่29ธันวาคมพศ2564วัดสว่างศรีสำราญบ้านโนนสาวเอนะครับจะทำการบวงสรวงเบิกเนตรนะครับ
ใส่แต่คนเฮ็ด เพื่อนหน้าตาหลังเลยจะคิดขวดเป่าก่อน
ผู้ใดแอนว่างๆครับเขามาทำบุญน้ำกันนะครับมือเนี่ยได้ไปกินน้ำอ้อยหวานๆกันน้ำกันครับเบิ่งทีมงานครับทีมงาน เห็นน้ำอ้อยครับ สังเกตทีมงานเห็นน้ำอ้อยครับ วันนี้มาซอยกันขายคนครับมาซอยกันหลายคน นี่ครับขั้นตอนการทำน้ำอ้อยครับ ขั้นตอนการทำน้ำอ้อยนะครับ อันนี้ครับ การน้ำอ้อยสดครับ ครับ นี่ครับขั้นตอนการเฮ็ดน้ำอ้อยสด มียวน2แพ็คด้วยกันได้ประมาณ400-500ขวดนะครับมื้ออื่นผู้ใดอยากกินน้ำอ้อยสดครับให้มา งานบวงสรวงเบิกเนตร ในวันที่29ธันวาคมนะครับ วัดธรรมฤาษีที่วัดสว่างที่สว่างนนเสาเอนะครับ มื้อกับมีพ่อกันที่ลงท่านนะครับเด้อครับ เอาโอเคนะครับนะเบิ้งทีมงานครับทีมงานแพ็คขวดมีการแพ็คขวดเป็นน้ำบอยสดแมวหวนเนาะ ในสายบุญสายท่านโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับ ในขวดที่
เอา ดูไปดูในถังน้ำแข็งก็ดู
ในแพ็คไหมครับ
นี่
นี่ครับ
มาถ่ายคนมีควัน
น้ำบอยสดแมวหวนครับ
ดูในดีได้เปลี่ยนชุดใหม่ดีแล้วก็นอน
ผู้ใด ต้องการสีลงท่านนะครับมาสั่งผมเฮ็ดใดนะครับ
มดแดงน้อยที่จ้อเขา
ผู้ใดเสียลงท่านงานบวชงานบุญงานหยังก็ตามงานสอบงานศพงานหยังก็ตามมาสั่งผมได้นะครับผม บริการถึงทีนะครับเฮ็ดถึงทีมาติดต่อผมได้นะครับในเบอร์โทร ที่ฝากให้อยู่ในขวดนะครับ0883036268นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับทีมงานคุณภาพครับ
บอกคือขวดบนนี่
สังเกตหวานหวานบ่หวานสังเกต นี่ครับกำลังแพ็คนี่ครับ ครับไก่ อย่าลืมติดตามช่องนั้นเลยนะครับบ้านเฮาครับ กำลังจะทำคลิปใหม่ครับทำช่อง YouTube ใหม่ กดติดตามมาได้เลยนะครับ กด ซับ ใครซับคากดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ